ครับก็ ทำ เสร็จเรียบร้อยเครื่องนุ่งเครื่องในก็ คั่วเสร็จแล้วพี่น้อง ก็ เหลือ เนื้อตรงส่วนขา เราก็ต้องค่อยเลาะออก ถือว่า เป็ดตัวบ่ใหญ่เด้อครับพี่น้องแต่ว่าถือว่าเนื้อดี เนื้อดีพอสมควรเนื้อดีมากเลยนี่ เป็ดก็ถือว่าเป็ดน้อย แต่ว่าเนื้อดีมาก ถือว่า โอเคเลย สำหรับเนื้อเป็ดตัวนี้ โดนแล้วพี่น้องบ่ได้กินลาบเป็ดขึ้นจากตัว บัดที่นี่พอดีแม่ค้าเพิ่นมาจากทางกาฬสินธุ์เพิ่นมาพอดีเพิ่นหัวก็มาได้นี่แหละ หลังจากโควิดเพิ่นก็หัวก็พันฟ้ามาได้คือกัน โอ้ เฮาก็ รอเพิ่น ตามเพิ่นสิมาคือว่าล่ะต่างคนต่างกัน ต่างถ่ากันนั่นแหละเพิ่นก็ถ่าเฮาก็ถ่ากินเพิ่นก็ถ่ามาขาย ตามสถานการณ์เนาะครับพี่น้องเนาะ ลาบเป็ดก็สิซ่าๆแน่ล่ะครับพี่น้องเพราะว่า เฮ็ด ผู้เดียวแล้วก็ ขั้นตอนมันหลายคือว่าล่ะขั้นตอนมันหลาย ขั้นตอนมันเยอะมันก็ต้องช้าแน่ธรรมดาเนาะครับพี่น้องเนาะเป็นเรื่อง นี่แหละของง่ายๆแต่กินยากเหมือนกันคือกันล่ะครับลาบเป็ดก็ได้ ย่อออกลายจะ ย่อออกลายเลยผู้เขาเทียน กินต้ม กันดีว่ามีแนวเห็นก็เจ้าสิจม ก่อนอื่นป๋าดากอะเนื้อนี่บ่ทันได้ฟักหรอกครับฟักข้าวเดียวก็แล้วสับข้าวเดียวก็แล้ว แต่เฮ็ดส่วนใดก่อนที่มันยากๆก็คือ หั่นเครื่องในก่อนเนาะครับพี่น้องเนี่ยพวกหนังพวก อีหยังมันพวกเนี่ยนะก็หั่นก่อน ให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วค่อย ไปสับเนื้อ ให้เสร็จสิ้นทุกอย่างก่อนแล้วค่อยไปสับเนื้อ รอเบิ่งครับพี่น้องรอเบิ่งรอเบิ่ง รอเบิ่งจักหน่อย ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจกัน โอ้ คือเขาแต่ละมีดคือหมากยุงหันเนี่ย ว่าล้นแล้วนะไฟก็ได้อยู่วงแอบๆมันบ่มีบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็สิมาหั่นหนังกันพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเด้อถ่ายจะข้าวนึงค่อยเบิ่งตอนต่อไปครับ ครับก็ มาฮอดขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งครับพี่น้อง เนื้อปลาเอ้ยเนื้อเป็ดที่เฮาได้เนี่ย ป๋าดากสิคั่นใส่ น้ำบักกูดก่อนครับสิเอาน้ำบักกูดมันสิบ่เอาบักนาวครับมันสิเอาบักกูดสิเป็นบักกูด เพราะว่าอยากได้ความหอม ของ บักกูดครับ จะได้ความหอมของมะกรูด มีบ่น้ำบ่ดอกบักกูดก็ได้ หน่วยนี้คือส้มสีบ่เป็นเก้าแท้ มันหน่อย
ลูกนึงอยู่นู่นไงอยู่ตรงกระเทียมอ่ะ
หน่วยใหญ่สิมีดอกพี่น้องแต่ว่า ก็เอาบ่ถึงมันอยู่สูง บีบหลายๆหน่วยเอาเนาะ หลายหน่วยหลายได้ คือเก่าล่ะ บีบเห็นพี่น้องน้ำบักกูด คั้นครับ คั้น คั้นบีบน้ำออก บีบน้ำคาวมันออก เป็ดสิบ่ได้สาบครับ สิบ่ได้กลิ่นสาบของเป็ดเลย ถ้าเฮาบีบคั้นน้ำคาวมันออก เฮาสิบ่ได้กลิ่นสาบของเป็ดเลย ถ้าเฮาบ่คั้นออกเนี่ย เวลากินไปมันสิได้กลิ่นสาบของเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องคั้นเอาน้ำคาวเขาออกก่อนนะครับ สำหรับ ลองมึงดูว่ามันบีบได้ยัง บีบได้แล้วครับ เฮาก็สิได้เนื้อเป็ดประมาณนี้ครับ เราก็จะได้เนื้อเป็ดประมาณนี้ บีบน้ำคาว บีบน้ำคาว บีบน้ำสาบมันออกพี่น้อง เพราะว่าเป็ดมันมีกลิ่นสาบเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเฮาเฮ็ดกิน หรือเฮ็ดขายก็ตาม ก็ต้องพิถีพิถันแหน่จักหน่อย คือความสาบของกลิ่นเป็ดนี่แหละครับ โอ้ หอมบักกูดห่วย นี่คือขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งสำหรับการลาบเป็ดครับ น้ำที่เหลือเอาไปใส่ครับ บ่ได้ถิ่มเด้อ ลงหม้อต้ม ดำมาจากกระเทียมนะ หลังจากนั้นเราก็ มา เอา ออกครับ กระจายออก เพราะว่าเพื่อเวลาเอาไปผัด มันสิได้ แตกตัวออกง่ายครับเราก็ต้อง เอาออกก่อน สักครู่ครับขั้นตอนต่อไปครับ น้ำต้มของเขาก็เดือดได้ที่ครับ เดือดได้ที่เดี๋ยวเราสิปรุง หม้อต้มก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิผัด ผัดพวกเครื่องในกับเนื้อเป็ด ก่อนครับ คือส่งห่อนแท้ละ 1 2 3 4บ่วัดดอกห่อนโพด ผ่อนไฟลงจักหน่อยสาเกิน น้ำมันสำหรับสิผัด เครื่องในหรือผัดเนื้อหมูเอ้ยเนื้อเป็ดนะครับ เขาสิใส่น้ำมันที่เกิดจากตัวเป็ดนะครับเด้อเพราะว่า ถ้าเขาใส่น้ำมันที่ เป็นน้ำมันพืช เนี่ย มันที่เกิด กลิ่น เหม็นเหม็นเหม็นคิวๆอะครับกลิ่นที่บ่ชวนกิน เพราะฉะนั้นเฮาเจียว น้ำมันจากตัวเป็ดนี่แหละครับจากหนังเป็ดนี่แหละ เอามา ผัด ครับ นี่คือขั้นตอนสำคัญสำหรับลาบเป็ดสูตรป๋าดาก Official นะครับ ป๋าดาก Official สูตรขอนแก่นครับ กะขอนแก่นก็มีหลายสูตรอยู่ดอก แต่ว่าก็สูตรเฉพาะถิ่น เฉพาะที่นะครับ เฉพาะที่ ผ่อนไฟลงจักหน่อยก่อนครับ มันสิไหม้ เพราะว่าเป็ดค่อนข้างบ่ค่อยมันปานใด คนเป็ดหน้าฝนเนาะ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ มันเป็ดหน้าฝนครับ เฮาก็สิเอา ใส่น้ำมันมาหน่อยหนึ่ง กระเทียมครับ ใส่ลงไปจักหน่อย ใส่กระเทียมนำ เพื่อสิเพิ่มความหอมของลาบเป็ดครับ ความหอมของลาบเป็ดที่เกิดจากกระเทียมนี่ครับเด้อ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้นี่บ่อยากพลาด สิผัดเนื้อก่อนครับ เอาเนื้อลงไปผัดก่อน ฟังเสียง ฟังเสียง ช่วงนี้เราก็อาจสิเร่งไฟนิดจักหน่อย รอสักครู่ครับ ครับ เฮากะได้เนื้อเป็ดที่เรียบร้อย แล้วกะเฮาก็สิไปพักไว้ครับ ใส่กะละมังไว้เลย พักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็สิผัดตัวนี้นะครับ ผัดเครื่องใน เฮาก็สิเจียวน้ำมันคือเก่านี่แหละครับ เอาพวกที่มันเป็นมันๆ เฮาก็สิมาเจียว มันก็สิมาเจียวน้ำมันคือเก่าเลยครับ ไปบอกมันๆ มันก็ได้ นี่มันหายากให้ มันบ่นี่ มันบ่นี่ เอา นี่ครับ มันส่ำนี้ละ ตอนไฟเกินสิไหม้ เราก็จะได้น้ำมันกระเจียวจากหนังเป็ด มันก็คือบ่มันล่ะ พี่น้องเอ้ย เป็ดยามนี้เนาะ ไปละหาอีกดู คือบ่มันเนาะพี่น้องเอ้ย คือบ่มีมัน เอ้า มันมีไงดอก มันก็จับแก้ นี่ก็ช่วยได้มัน ผ่อนไปอยู่ ครับ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียม สับลง เทียมโขลกลงไป ทั้งสองอย่างครับ ผัดทีละอย่างเด้อ บ่ผัดพร้อมกันพี่น้อง ผัดทีละอย่าง เพราะว่าของแต่ละอย่างมันสุกบ่พร้อมกันครับ มันสุกบ่เสมอกัน เอ้า อีนางนั่นอยู่ในบ้านบ่นี่ อีนางนี่คือยังมาอ้าวๆ อยู่นี่ ครับ ขาย ลงไปครับ พี่น้องข้างบ้านมายาม อ้าวว่าซั่น เป็ดหนึ่งตัว เนื้อเป็ดบวกเครื่องใน เป็ดตัวละ240 บาทกะ ไม่ใหญ่ไปไหนหรอกพี่น้องแต่ว่ากะถือว่าได้หลายอยู่ นี่เนื้อเพิ่นก็ได้หลายอยู่ได้ เนื้อเพิ่นก็ได้หลายอยู่ ก็ถือว่า สมเหตุสมผล
หอมสวย
นะ
หอมสวย
โอ้ มึงสิว่าอ่อนซ้อนนี่แม่ตัวมึงสิว่าตัว
แม่เห็นอยู่
นะ
ตาเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่สน
เออ
มันอยู่ในบ้านเพิ่นบ่สนบ่มีน้ำมันสิจังได๋สิได้ทอดอันนั้น
ก็บ่มีแล้ว มันบ่หลาย ก็สิได้ทอดน้ำมันจักหน่อยก็สิปนๆกันไปตามหัวมัน ก็จะตามนั้นซะ เออ ยังไทยอยู่ ครับ ขั้นตอนนี้ก็คือการผัดครับ รอสักหน่อยเด้อพี่น้อง ผัดไปเรื่อยครับ ผัดไปเรื่อยก่อน จนกว่าจะสุกก่อนนะครับ ครับ สำหรับหลังจากที่เฮาพักเนื้อลาบ เนื้อเป็ดที่เฮาผัดไว้เรียบร้อยแล้ว ให้มันเย็นแล้ว เฮาก็สิปรุงครับ ไปปรุงครับ เมื่อกี้ซิมเบิ่งแล้วว่าขาดเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง ใส่บักกูดจักหน่อยแล้วพี่น้องเนาะ ขาดเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยนี่นะครับ ขั่วข้าว คือกันละ อันเดียวกันกับข้าวคั่ว ใส่หลายๆ ผู้ลางคนก็จะว่ามันแหย ผู้ลางคนก็ใส่หลายๆ โลดมันค่อยหอมพะนะ แล้วแต่คนเนาะ อันนี้ก็คือกันนี่ ผู้ลางคนว่าใส่หลายเด้อมันค่อยเผ็ด ผู้ลางคนก็บ่มัก ใส่หน่อยแล้วมันเผ็ด อันเดียวกัน อันนี้ก็สิใส่จัก 2 ช้อนชาก็พอครับ รู้สึกว่าเผ็ดเหลือเกินพริกชุดนี้ รู้สึกว่าเผ็ดเหลือเกินสำหรับพริกชุดนี้ คนที่หลับหวาน เด้อ ไก่ไก่คุยเดี๋ยวอยู่ไก่อยู่ไก่ อยากกินลาบเป็ดกันมา หาป๋าดากเด้อ เฮ็ดสู่กิน จะทำสู่กิน โอ้ขาดแต่สะระแหน่ เพิ่นว่าฝนตกค่ำมันตายพะนะ สะระแหน่ หอมครับ นี่ มื้อนี้บ่มีต้นหอมครับมีแต่ใบบักกรูดผักชีแล้วก็ หอมเป้ มีหอมเปรย์ใบมะกรูดซอยครับ เอา มาชิมให้หน่อยเด้อ ชิมให้หน่อยมาชิมให้หน่อย ครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละครับลาบเป็ด หน้าซ้ำผู้เฮ็ดเหรอพี่น้อง หน้า แต่ว่ามันกินไปหน่อยวะ ชิมดูสิ ชิมดูสิมันว่ามันจืดไปหน่อย
มันจะเค็มวันนี้ ยังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม
ยัง ซิมสลัดละ จืดไหม
อืม
มันจืด หน่อยนึง เขาเป็นกระแส
พอพอพอ
จะอาบตอนไหนวะ
ไม่ใช่วันนี้ก็แปรงฟันแล้วปากมัน
แปรงแล้วฟันอะแปรงอะ
อืม
เสร็จ เรียบร้อยผ่าน QC เรียบร้อย อื้อ ได้ยินคำเดียวผ่าน QC แล้วพี่น้องได้ยินแต่อื้อว่าซั่น ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับลาบเป็ดสูตร ป๋าดาก Official ลาบเป็ดป๋าดากขอนแก่นครับ เสร็จเรียบร้อย พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากกินลาบเป็ด อยู่ไกลอยู่ไกล มากินนำกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมในคลิปนี้ ชอบใจถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ